วันนี้โรสพามากินปิ้งย่างเกาหลีที่ไทจิคิงจังหวัดพิจิตรนะคะ ที่นี่มีทั้งปิ้งย่างแล้วก็มีชาบูด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าเรามากินกันหลายครั้งแล้วแล้วคืออร่อยทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะปิ้งย่างหรือชาบูก็ดีนะคะ ที่นี่จะเป็น à la carte นะคะ แต่เขาจะมีชุดที่จัดเป็นเซตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซตหมูเซตเนื้อนะคะ วันนี้โรสสั่งเป็นชุดเซตเนื้อนะคะ เขาก็จะมีชุดผักมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเนื้อประมาณ สาม อย่าง ก็คืออร่อยมาก อันนี้เราสั่งเห็ดเพิ่มเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ
เราก็จะได้เนยมาก่อนเลยจ้า
เอาเนยลงไปเลยจ้า เพิ่มความหอมให้กับการปิ้งเนื้อของเรานะคะ คืออร่อยมาก เนื้อก็นุ่มมากนะคะ ชอบกินมากๆเลยนะคะ ถ้าใครแบบชอบปิ้งย่างเกาหลีหรือเป็นชาบูนะคะก็อร่อยร้านนี้สามารถที่จะกินได้เลยนะคะ
ก็
น้ำจิ้มก็คือมีหลายอย่างมากๆนะคะ วันนี้ก็คือจัดไปจุกๆกันไปเลยจ้า และที่สำคัญนะคะ ร้านนี้เขาจะมีของเด็ดอยู่นะคะ ก็คือมาม่าเกาหลีจ้า มาม่าเกาหลีเขานี่คือแบบดีงามมาก บางวันโรสไม่ได้มาที่ร้านโรสก็จะสั่งไปกินที่คลินิกนะคะ คืออร่อยมากขอบอกนี่ คือถ้าใครติดซีรีส์เกาหลีและอยากกินไปพร้อมกับการดูซีรีส์เกาหลีไปด้วยนะคะ สามารถสั่งไปได้นะคะ คืออร่อยมากอยากจะบอกเพราะว่าแบบมันเหมือนอยู่เกาหลีอะอะไรอย่างเงี้ยโรชอบกินมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด save กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ อ๋อลืมบอกไปร้านนี้เขาก็จะมีแซลมอนซาซิมินะคะ มีไข่หวานด้วยนะคะ ถ้าใครแบบอยากกินอาหารปิ้งย่างเกาหลีนะคะ ชาบูนะคะโรสแนะนำร้านนี้เลยค่ะ อร่อยมากๆเลยอย่าลืมตามมากินนะจ๊ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย